ค่ะ โอ้ ต้นนี้ได้เยอะเนาะ ต้นหนึ่ง
ต้นนี้ได้เยอะ
ต้นหนึ่ง ตอนนี้เราจะมาเปิดต้นที่หนึ่งมีดที่สอง
ต้นนี้ที่เราฉีดวันแรกเยอะๆนะ ฉีดน้ำเยอะๆนะ
ค่ะ ตอนนี้เรามาเปิดกรีดต้นยาง เอ่อ ตายนึ่ง ต้นที่หนึ่งนะคะ นับจาก สาม สอง หนึ่ง ค่ะ วันนี้วันที่ยี่สิบห้า
สามโมงมันยังไม่หยุดเลย
เมื่อวานบ่ายสามก็ยังไม่หยุดอีกเหรอคะน้ำยาง
ครับ
โอ้ สุดยอดเลยมีดแรก ตอนนี้มีดสองนะคะของวันที่ยี่สิบห้าเมษาค่ะ
แต่ต้นอื่นหยุดไปหมดแล้ว สังเกตดูว่าตัวนี้มันผมไม่หยอดน้ำกรดแล้วชั้นหนึ่ง
ค่ะ
ที่มันเหลือนี่หยดทีหลังได้นี่ อ่า
อ๋อ โอ้โฮ หยดติ๊ง ๆ ๆเลยพี่
อ่ามันก็อย่างนี้เลยนี่
ค่ะ หน้ายางนิ่มเนาะนิ่มขึ้นเนาะ
ครับหน้าหน้ายางมันก็นิ่มขึ้นเปลือกนิ่มขึ้นมันไม่แข็ง
เปลือกนิ่มค่ะ ค่ะ
น้ำยางก็ข้นดูดูสังเกตดูก็ได้เอามาใส่มือเรามันก็ที่มันลงมาตรงนี้ มันจะข้น
อืม ค่ะ แสดงว่าถูกใจพี่มาก
อืมมันถูกใจปีนี้จะ
<chuckles> จะใช้
เปิดใจใช้สักปี
ค่ะ
<laughs>
<laughs>
ขอเชิญลงทะเบียนเพื่อสั่งจองผลิตภัณฑ์ได้ตั้งแต่บัดนี้ ทางคลังอำเภอจะดำเนินการจัดส่งสินค้าถึงพื้นที่การเกษตรของท่าน พร้อมให้บริการตรวจวิเคราะห์ดินโดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ